ก็ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับเพลงใหม่ของสาวๆ Bonbon girls สามศูนย์สาม นะครับ อย่างเพลง Super A Warning Ahead นะครับ สาวๆก็มาในธีมชุดสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งแฟนๆหลายคนนะครับก็รู้สึกพอใจ และเอ่ยปากชมว่า costume สวยทุกชุดนะครับ และชื่นชมการแบ่งท่อนร้องด้วยนะครับ ว่ามีความเหมาะสมนะครับ ไม่แบ่งตามอันดับที่ได้เดบิวต์มา นอกเหนือจาก costume และเพลงที่สุดปังแล้วนะครับ ก็ยังมีท่าเต้นนะครับ ที่ได้นักออกแบบท่าเต้นมืออาชีพอย่าง kiel tutin นะครับ มาออกแบบท่าเต้นให้ด้วยนะครับ หลายๆ คนอาจสงสัยว่า kiel tutin นั้นเป็นใครนะครับ ในคลิปนี้นะครับแอดก็จะนำข้อมูลแบบคร่าวๆของ kiel tutin มาเล่าสู่กันฟังนะครับ kiel tutin เป็นนักออกแบบท่าเต้นและแดนเซอร์ชื่อดังในนามของ Solidarity Dance Co ซึ่งอยู่ใน Royal Family of Press Dance Studio ทีมเต้นฮิปฮอปจากโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ เขาลาออกจากการเป็นสมาชิก Solidarity ในปี สองพันสิบห้า และเนื่องจากเขาเป็นนักเต้นชายเพียงคนเดียวในทีมที่มีความโดดเด่น ทำให้เขาได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น Oakland Regional และ World Championship ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งผลงานที่โดดเด่นที่ผ่านมาของเขาก็คือ ได้ออกแบบท่าเต้นให้สี่สาววง BLACKPINK ในเพลง Ddu-Du Ddu-Du ในปัจจุบันนะครับเขาก็เป็นครูสอนเต้นให้กับ X Academy สังกัดค่าย วาย จี Entertainment และอีกผลงานที่โดดเด่นของเขาก็คือการร่วมเต้นกับลิซ่า BLACKPINK นั่นเอง ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆของ kiel tutin ที่แอดนำมาฝากทุกคนในคลิปนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับแอดก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้แอดด้วยนะครับ